ขอบคุณลูกค้านะคะโอยศแม่ค้าตลอดเลยบอกว่าดูแม่ค้าทุกคลิปเลยตาลายหมดแล้วเลือกไม่ถูกอะไรก็สวยไปหมดเอาแม่ค้าเลือกมาอันนี้คือเป้าหมายของเราเลยนะอันเนี้ย <laughs> พูดเล่น <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เอามาให้ลูกค้าดูไงใส่ให้ดูว่าสวยสวยยังไงนะคะเสื้อคอกลมแขนสั้นแขนสามส่วนอันนี้คือแขนสั้นที่เราใส่เป็นแขนสั้นเป็นลูกไม้ฝรั่งเศสแบบนี้ค่ะพี่เสื้ออย่างเดียวนะคะพี่ 1,200 บาทมีตั้งแต่ไซส์38ไปจนถึงไซส์46ผ้าถุงผืนละ490 บาทจ่ายค่าชุดแบบนี้ชุดละ 1,600 บาทคุณลูกค้านี่คือสวยเลยสวยอีกแล้ว <laughs> เป็นความสุขเป็นความสุขเพราะพี่จ๋าเวลาเราบอกว่าอายุขนาดนี้แล้วฉันดูไปดูมาเลือกไปเลือกมาบอก ฉันเธอสวยเธอสาวที่เธอยังสวยอยู่ฉันแต่งตัวสวยได้ฉันแก่แล้วจะแต่งตัวอะไรก่อนบางทีพี่จ๋าอย่าไปคิดแบบนั้นถ้าพี่คิดแบบนั้นพี่เปลี่ยน mindset ใหม่เลยนะคะพี่เปลี่ยน mindset ใหม่เลยคนเราพี่สังขารมันไม่เที่ยงค่ะวันหนึ่งก็ต้องร่วงโรยกันไปตามกาลเวลาเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเป็นปกติเมื่อก่อนพี่อายุเท่าหนูนะคะพี่อาจจะสวยกว่าหนูอีกก็ได้ใช่ไหมล่ะแต่วันนี้พี่ลืมไปพี่ไม่ได้ดูแลตัวเองพี่ดูแลแต่ครอบครัวดูแลแต่คนที่เรารักจนทุกสิ่งทุกอย่างมันประสบความสำเร็จมาเสร็จสรรพหมดแล้ววันนี้พี่ต้องหันมาดูแลตัวเองแต่งตัวสวยๆไม่ว่าจะเป็นงานทำบุญงานเล็กงานน้อยงานบ้านงานเรือนงานตรงไหนงานบวชงานแต่งบ้านใครเราแต่งตัวสวยไปเวลาคนที่เขารักเรานะคะพี่เวลาเราแต่งตัวสวยๆไปเนี่ยเวลาคนที่เขารักเราเขาจะอุ้ยวันนี้สวยจังเลย การที่เขาชมเราเหมือนเราอะค่ะเดี๋ยวเราโดนลูกค้าชมทุกวันเราชื่นใจเรามีความสุขบอกเลยว่ามีออร่าทุกวันเนี่ยเป็นกำลังใจนะคะคนเราน่ะเวลาคนชมเราว่าเราสวยเราสวยเราสวยมันมีความสุขพี่เวลาพี่แต่งตัวสวยๆไปอะพี่ก็อยากให้คนชมว่าพี่แต่งตัวสวยแล้วพี่มีความสุขแล้วเสื้อทรงสวยๆแบบหนูอะพี่เสื้อทรงสวยๆแบบที่ร้านหนูขายอย่างเงี้ยค่ะคือตอบโจทย์ เลยพี่จะบอกว่าดาวพี่แก่แล้วพี่จะแต่งตัวเพื่ออะไรก่อนพี่นะคะพี่แต่งตัวสวยๆไปอ่ะเวลาคนชมพี่พี่จะชื่นใจวันเวลาน่ะพออุ้ยอายุขนาดนี้60 70พี่ยังแต่งตัวสวยอยู่เลยเนาะพี่ยังสวยพี่ยังทันสมัยอยู่เลยเนาะพี่เป็นคนทันสมัยมากพี่ชอบไหมพี่ชอบใช่ไหมคะหรือว่าพี่จะจอกให้